สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ สัวัส
บ
ะ
ดีครับ แฟนหนังหัวใจสีเขียวทุกท่านเลยนะครับ
พวกเราทีมพากย์ไทย The Lorax
คุณปู่ลอแล็กซ์มหัศจรรย์ป่าสีรุ้งมาแล้วค่ะ
อเล็กซ์เรนเดลครับก็ให้เสียงเป็นเท็ดนะครับแทนหนุ่มหล่อแซคแอฟรอนนั่นเอง ซึ่งเท็ดในเรื่อง Lorax เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบการประจนภัย
อืม
แล้วก็มีจุดประสงค์อย่างหนึ่งคือต้องการที่จะทำให้ความฝันของคนที่เขารักเนี่ยเป็นจริงให้ได้ซึ่งก็คือนางเอกออดรีก็ต้องไปถามออดรีว่าเป็นยังไงความฝันมันคือยังไงครับ
อืม อืม ก็คือตัวออดี้นะคะ ก็คือเต้ยเนี่ยพากย์แทน Taylor Swift คือ Taylor Swift เขาพากย์อยู่แล้ว แล้วก็มาพากย์แทนก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีความฝันอยากจะเห็นต้นไม้จริงๆเพราะว่า
อ๋อนึก ว่าฝันว่าอยากจะสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ปาเต้น
อืม
โอเคฝันอยากเห็นต้นไม้จริงๆฝันอยากเห็นต้นไม้จริงๆครับ
แรงแรงมาก ขอกลับมาที่ประเด็น ก็ <laughs> อยากจะเห็นต้นไม้จริงๆค่ะ เพราะว่าในเมืองที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นแบบมันไม่มีอะไรที่เป็นธรรมชาติที่เป็นของจริงเลย เป็นต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ปลอมอากาศก็ไม่ใช่มาจากต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากที่จะเห็นเสร็จแล้วทีนี้ เท็ดเขาก็แบบ ไปแบบไปช่วยไปหาไปทำอะไรอย่างงี้
อืมไปพยายามหาต้นไม้นี้มาให้ได้
ใช่แล้วก็ไปเจอกับ
อืม
ตัวสำคัญเลยฮะ
ใช่ค่ะตัวสำคัญตัวใหญ่
ตัวแสบของ
ที่สุด
เลยอ่ะ
เรื่องเลย
ลอแร็กซ์
ตัวใหญ่
ผมยุทธนาบุญอ้อมนะครับก็ให้เสียงแทนแดนนี่เดวิโตซึ่งก็เป็นคนพากย์เป็น The
รอแลก
Lorax เนี่ยแหละครับเป็นตัวนี้นะฮะเป็นพระเอกของเรื่องนะฮะเสียใจด้วยนะฮะ
สติกเกอร์สติกเกอร์
Lorax เนี่ยถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือเทพารักษ์นั่นเองครับก็เป็นคนที่จะทำหน้าที่พิทักษ์ป่าคอยดูแลรักษาป่าไม้แล้วก็ในเรื่องเนี่ย Lorax ก็จะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ในเท็ดเนี่ย เขาจีบหญิงติดหรือเปล่า
ต้องไปดูค่ะต้องไปดูต้องไปดู
อืมงั้นต้องไปดูแล้วบอกไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
<laughs>
คุณปู่ลอแล็กซ์มหัศจรรย์ป่าสีรุ้งก็เป็นเรื่องราวสนุกสนานและก็สีสันสดใสตามชื่อเรื่องเลยนะครับแต่ยังแฝงไว้ด้วยเรื่องราวของการรักษาสิ่งแวดล้อม
อืม
และเรื่องความสนุกสนานนี่ก็รับประกันโดยทีมงานเดียวกันกับที่สร้างแอนิเมชันเรื่อง Despicable Me ซึ่งมีไอตัวมินเนี่ยนสีเหลืองๆจำได้ใช่ไหม
อืม ปะปอยปะปอย
นั่นแหละนะครับดัง
อืม
ค่ะ
นั้นความสนุกสนานนี่รับประกันว่าเต็มที่แน่นอน
มีแน่นอนแล้วก็ใครที่มาดูเรื่องนี้คือสามารถดูได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กคือใครก็ได้และใครที่มาดูก็จะรักต้นไม้มากขึ้นเพราะว่าในเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติค่อนข้างที่จะเยอะจะมีเรื่องสัตว์จะมีหมีที่ชอบกินมัชเมลโล่มีปลาที่ชอบร้องเพลงมีต้นไม้
ค่ะ อืม อืม ไซ
สายไหม
สายไหมใช่ครับซึ่งเป็นที่มาของป่าสีรุ้งนั่นเองคืออยากให้มาดูกันเยอะๆเพราะว่าสวยงามทั้งเรื่องจริงๆครับ
ไหม สีสี ค่ะแล้วก็ช่วงที่หนังนี้เข้านะคะก็เป็นช่วงเดียวกับที่ปิดเทอมแล้วสอบเสร็จแล้วก็อยากให้มาผ่อนคลายคลายเครียดกับเรื่องนี้ค่ะคุณปู่ลอแล็กซ์มหัศจรรย์ป่าสีรุ้งวันที่22
ป่าสีลุง
มีนาค่ะก็ดูได้ทั้ง 3D ทั้งภาคไทยแล้วก็ภาคซาวแท็กก็อยากให้ดูให้หมดเลยค่ะอย่างละ3รอบ